ร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ถวายเป็นพุทธบูชา เสริมบารมีแก่วงตระกูล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปศิลาขาวองค์ใหญ่ 8,400 องค์ บนพื้นที่ 800 ไร่ อัศจรรย์ด้วยองค์พระเรืองแสงยามราตรี ประดิษฐานณอุทยานพุทธศิลปธำรงธรรม ร่วมจารึกเป็นประวัติศาสตร์บนแผ่นดินไทยได้ที่ 02 934 4194 โครงการเทิดไท้องค์ราชัน ร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน โดยร่วมกับโครงการพุทธศิลปธำรงธรรม สร้างพระพุทธรูป 8,400 องค์ ประดิษฐานณอุทยานพุทธศิลปธำรงธรรม บนพื้นที่ 800 ไร่ ณ เขาช้าง บ้านวังไพลิน ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจ ให้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ ตลอดจนเอื้อประโยชน์แก่ผู้รักในการปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาในอนาคต โดยเมื่อเร็วๆนี้ หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากร ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โครงการเทิดไท้องค์ราชัน และโครงการพุทธศิลปธำรงธรรม ได้เข้าชมความคืบหน้าในการดำเนินการสร้างพระพุทธรูป พร้อมด้วยคุณประกรณ์ลิขิตลือชา ประธานโครงการ คุณชฎารัตน์ลิขิตลือชา คุณอาภาพัฒน์หินซุย คุณนพคุณจันลงสิริชัย และดร.แสนชฎารำ รองประธานโครงการก็ได้ร่วมชมการจัดสถานที่สร้างพระพุทธรูปที่จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้การจัดสร้างพระพุทธรูปณที่แห่งนี้จะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก เป็นประวัติศาสตร์ นอกจากจำนวนพระที่สร้างจะมีมากถึง 8,400 องค์แล้ว พระพุทธรูปที่สร้างยังเป็นองค์พระศิลาขาวบริสุทธิ์ในปางสมาธิ ส่วนสูง 5.5 เมตร หน้าตัก 2.5 เมตร ฐานกว้าง 4.5 เมตร และมีแสงสว่างเรืองแสงในยามราตรีอีกด้วย
รู้สึกว่าโครงการนี้นะมันไม่ใช่โครงการระดับประเทศนะเป็นระดับโลกเลย ครับ แล้วก็ถ้ามีการสร้างอย่างสมบูรณ์เนี่ย เราถือว่าเป็นแดนพระพุทธศาสนาที่ไม่อายใครเลย ต้องขอชมเชยแล้วก็ ชื่นชมคุณประกรณ์นะฮะที่คิดโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็เชิญโครงการเทิดไท้องค์ราชันเข้ามาร่วม ผมเองก็เพิ่งเข้ามาร่วมในปีนี้เหมือนกันครับ ก็น่าภูมิใจนะฮะถ้าเราทำได้อย่างนี้จริงๆแล้วเท่าที่ทราบเนี่ย จะสร้างพระพุทธเนี่ย 8,400 องค์ ตอนนี้ก็สร้างไปได้30 กว่าองค์แล้วนะฮะ ก็คิดว่า ตามที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ย วันหนึ่งจะสร้างได้ประมาณ30 องค์ ใช้เวลาสร้างเนี่ยขาดเกินก็ไม่เกินปีครึ่งก็คงเสร็จเรียบร้อยก็ขอเชิญชวนนะครับถ้าที่ผู้มีจิตกุศลเนี่ยช่วยกันร่วมทำบุญกุศล นอกจากเป็นการเฉลิมฉลองถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยังเป็นการทำบุญให้กับตัวเองด้วยนะครับ ทำบุญเนี่ยอาจจะเป็นพระประจำตัวที่นี่เลยก็ได้ แล้วก็มีหลายอย่างฮะที่จะเป็นประโยชน์ แล้วนอกจากนี้เนี่ยผลพลอยได้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะเท่าที่ทราบเนี่ย โครงการนี้จะมีสร้างหมู่บ้านคนชรามานะครับ ซึ่งคุณแม่ก็สมัครที่จะมาอยู่แล้ว <laughs> ในอนาคต <laughs> ก็แล้วก็มีอีกหลายอย่างฮะคิดว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยโอ้โหอาจจะเป็นดินแดนประวัติศาสตร์อันหนึ่งเลยครับ ในอนาคต
สำหรับผู้ที่สร้างพระด้วยพลังศรัทธา ควบคุมดำเนินการสร้างจนได้แบบเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวนั้น คือมิสเตอร์ซูริซิน เป็นชาวจีนที่รักในงานศิลปะ และศรัทธาในพุทธศาสนา มีอุดมการณ์เดียวกันกับคุณปกรณ์ลิขิตลือชาประธานโครงการ ที่อยากสร้างงานเพื่อจารึกเป็นประวัติศาสตร์ ทดแทนคุณแผ่นดินไทย ในโครงการอุทยานพุทธศิลปธำรงธรรม
ก็มีความคิดมาตั้งแต่สมัยหนุ่มแล้วครับ ว่า จะทำยังไงให้กับ เมืองไทยซึ่งเป็นเมืองพุทธเนี่ยมีอะไรที่ เป็น ที่สุดของโลก นะครับ ก็พอดี สิ่งที่เราคิดตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ย ในสมัยนั้นก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรพวกนี้นะฮะแต่พอเราคิดเรื่องเนี้ย อะไรต่างๆที่เราว่าเราอยากจะทำพระพุทธรูปให้มีมากที่สุด ในโลกเนี่ยในสถานที่แห่งเดียว ก็ทำให้เราฐานะอะไรต่างๆแล้วก็ดีขึ้นมาจนกระทั่งมีที่ดินแปลงนี้ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ ชักชวนหลานซึ่งเขามีฝีมือทางด้านการก่อสร้าง บอกว่ามาร่วมกันทำไหมตรงนี้ให้เป็นระดับโลกเลย ในฐานะเราก็เป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธแล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยคงเป็นประโยชน์ต่อ คนรุ่นต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ก็อยากจะให้ คนที่ มีความสนใจตรงนี้นะฮะและอยากจะมาร่วมกัน ในการเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้เป็นเจ้าของศาล พระพุทธรูปเนี่ยนะฮะ มาร่วมกันสร้างกับ โครงการของเรา เพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยได้มี ผู้สร้างนะฮะ พระในแต่ละองค์ซึ่งเขาได้มีส่วนสร้างที่ จะปรากฏต่อไปในภายภาคหน้าให้ลูกหลาน ที่ ในอนาคตเป็นร้อยๆปี ได้มาเห็นว่านี่นะฮะบรรพบุรุษได้มาสร้าง สิ่งซึ่งเป็น มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต นะฮะ ได้จารึกเป็นพันๆปีนะฮะ
อุทยานพุทธศิลปธำรงธรรมแห่งนี้ พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ถวายเป็นพุทธบูชา สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปองค์พระศิลาขาว ณ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ และยังสามารถจารึกสลักชื่อของท่านและครอบครัว หรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ต้องการได้ บนแผ่นหินแกรนิตหน้าฐานพระองค์ใหญ่ ที่สามารถสลักชื่อได้ถึง 99 ชื่อ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูล สืบทอดสู่บรรพชนรุ่นต่อไปให้ใฝ่ในพุทธศาสนาอีกด้วย
อาจจะเป็นพระบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาสร้างตรงนี้ ก็เห็นโครงการนี้ใหญ่แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเราที่ได้มาสร้างร่วมกัน
ถ้าหากว่าตรงนี้ลง Guinness Book ได้นะคะ เราอยากจะให้บันทึกค่ะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ สร้างสำเร็จได้ด้วยพลังของประชาชนนะคะ ซึ่งมีความรักในหลวง แล้วก็ปีที่สร้างก็คือปี 2011 นะคะ เป็นปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นกษัตริย์ของประเทศไทย มีพระชนมายุ 84 พรรษาค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะสร้าง เราตั้งใจที่จะสร้างสถานที่พักคนชรานะคะ ก็ ถ้าหากว่าคนชราซึ่งลูกหลานไม่มีเวลาดูแลใช่ไหมคะ บางทีก็ คือเด็กๆไปทำงานนอกบ้าน ก็อาจจะไม่มีเวลาให้คนแก่ คนแก่ก็จะอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็สังคมในปัจจุบันมักจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนแก่ก็ เป็นโรคอัลไซเมอร์ก็เยอะนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าก็เยอะค่ะ ก็คิดว่านี่ มันเป็นปัญหาของสังคม นะคะ ถ้าสิ่งไหนที่เรา ช่วยกัน แก้ปัญหานี้ นี่ก็เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ก็อยากจะทำตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดของโครงการอุทยานพุทธศิลปธำรงธรรมได้ที่ 02 934 4194 081 988 7902 และ 081 240 3388 หรือเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ buddhasilpthailand.com